การที่เรียกว่าลมบ้าหมูเนี่ยทำให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ดีทันทีนะครับ ซึ่งกระทบต่อการเข้าสังคมของผู้ป่วยแน่ๆนะครับ รวมถึงการชักในช่วงที่อยู่เข้าสังคมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เกิดอุบัติเหตุได้ หรืออาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความอายเกิดขึ้นมาในสังคมได้ครับ โรคลมชักนะครับ เกิดจากความผิดปกตินะครับของเซลล์ประสาทรวมถึงสารสื่อประสาทนะครับทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยเกิดการทำงานมากขึ้นไวกว่าปกตินะครับ ซึ่งสาเหตุของโรคลมชักเนี่ยมีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือไม่พบสาเหตุนะครับ ส่วนอื่นๆที่รองลงมานะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ โรคมะเร็งในสมองนะครับ หรือภาวะติดเชื้อทางสมอง รวมถึงภาวะอุบัติเหตุทางสมอง ก็ทำให้เกิดโรคลมชักได้เช่นกันครับ ผมขอแบ่งหลักๆง่ายๆนะครับ จะให้จำง่ายๆนะครับ เป็นอาการทางการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ หรืออีกอันนึงเป็นอาการที่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวนะครับ อาการที่เคลื่อนไหวผิดปกตินั่นก็คืออาการเกร็งกระตุกที่เรารู้จักกันทั่วไปนะครับ ชักเกร็งกระตุกทั้งตัวนะครับ หรือว่ามีชักเกร็งกระตุกเฉพาะที่นะครับ แล้วก็เป็นไม่หยุด แล้วก็มีการลามมาได้ ยกตัวอย่างเช่นว่ามีมือกระตุกลามมาที่แขนและลามมาที่หน้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราสงสัยภาวะชักเกร็งกระตุกที่เกิดจากการเคลื่อนไหวนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือเป็นอาการอย่างเช่นเรื่องของใจวิว ลมตี คล้ายๆเหมือนลมตีจากลิ้นปี่นะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่คอนะครับ หรืออาการใจสั่นที่เป็นเป็นหายหายเป็นหลักวินาทีแล้วหายนะครับ บางคนสามารถมีอาการชานะครับ ที่มีอาการลามเป็นไม่กี่วินาทีแล้วหายได้ หรือมีอาการเห็นแสงเป็นแป๊บเดียวแล้วหายได้เช่นกันครับ ปัจจุบันเนี่ยการรักษาหลักๆเลยก็คือการรับประทานยากันชักนะครับ อันนี้เป็นการรักษาหลักๆเลย ส่วนคนไข้ที่รับประทานยากันชักนะครับ ในขนาดที่ถูกต้องแล้วก็ถูกกับภาวะชักของเขาแล้วเนี่ยสองตัวขึ้นไป แล้วยังคุมชักไม่ได้นะครับ ก็จะมีช้อยอื่นๆนะครับ ที่มาช่วยในการรักษาการโรคลมชัก อย่างเช่นเรื่องของการผ่าตัดโรคลมชัก รวมถึงการรับประทานอาหารพวก ketogenic diet นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ใน สองในสาม ของผู้ป่วยโรคลมชักเนี่ยอาการจะดีขึ้นหรือหายขาดได้นะครับ โดยเฉพาะโรคลมชักที่เกิดขึ้นในเด็กบางอย่างนะครับ อย่างเช่นโรคลมชักที่เรียกว่า Childhood Absence Seizure นะครับ อันนี้เป็นโรคลมชักที่สามารถหายขาดได้นะครับ เมื่อโตไป แต่ว่าโรคลมชักที่เป็นชักเฉพาะที่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะรับประทานยากันชักค่อนข้างยาวนะครับ บางคนอาจจะต้องตลอดชีวิต แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการดื้อยาแล้วเราเราทำการผ่าตัดโรคลมชักเอาจุดที่เกี่ยวกับชักออกไปแล้วเนี่ย อันนี้เรามีโอกาสที่จะหายขาดในอนาคตได้ ครับผมสิ่งแรกเลยคือต้องตั้งสติก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราชักเกร็งกระตุกเนี่ยแน่นอนเราขาดสติแน่นอนเพราะว่าดูน่ากลัวมากสิ่งที่ห้ามทำเสมอนะครับในคนไข้โรคลมชักที่มีเกร็งกระตุกเนี่ยห้ามเอามือหรือว่าเอาช้อนไปยัดในปากคนไข้นะครับเพราะจะทำให้คนที่มาเข้ามายัดนะครับก็จะเจ็บตัวแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีเศษชิ้นเนื้อนะครับหล่นเข้าไปในคอแล้วเกิดการสำลักลงไปในปอดได้ครับผมสิ่งที่เราจะทำได้การปฐมพยาบาลอย่างเดียวคือจับกระตะแคงเพื่อไม่ให้เกิดการสำลักนะครับจะทำให้ไม่เกิดการขาดออกซิเจนเพิ่มเติมไม่ให้พวกเสมหะหรือน้ำลายเนี่ยไหลลงคอนะครับแล้วก็เคลียร์สิ่งแวดล้อมนะครับให้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับอย่างเช่นว่ามีของมีคมหรือว่ามีเหล็กอะไรอยู่บริเวณรอบคนไข้เนี่ยให้เคลียร์ออกให้หมดหลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้เขาชักนะครับจนกระทั่งหยุดนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าชักเนี่ยน้อยกว่าห้านาทีนะครับแล้วเคยเป็นชักที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอยู่แล้วเนี่ยอันนี้สามารถรับประทานยากันชักที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดว่ามีการชักต่อเนื่องที่เกินห้านาทีหรือมีการชักซ้ำในหนึ่งวันที่มากกว่าเท่ากับสองครั้งขึ้นไปโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอันนี้ให้มาพามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลได้เลยครับ สิ่งหลักๆเลยนะครับมีอยู่สองอย่างเลยหนึ่งคือการใช้ยาต้องรับประทานยาสม่ำเสมอและตรงเวลานะครับอันที่สองเนี่ยคือการหลีกเลี่ยงภาวะปัจจัยกระตุ้นนะครับยกตัวอย่างปัจจัยกระตุ้นที่สามารถกระตุ้นโรคลมชักได้อย่างดีเลยนั่นก็คือเรื่องการอดนอนการรับประทานแอลกอฮอล์ภาวะความเครียดความเหนื่อยนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้แล้วจะทำให้โรคลมชักเราเนี่ยค่อนข้าง smooth แล้วก็ไม่มีอาการชักกลับมาได้ครับผม